สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกทั้งเบิดนะครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้ว พ่อใหญ่สายมาแล้ว มา มาพี่น้อง มากินข้าวสวยครับ ข้าวสวยครับ ข้าวเที่ยงครับพี่น้อง ข้าวบ่ายครับ ข้าวบ่าย บ่แม่นข้าวเที่ยงดอกพี่น้อง มา มาพี่น้อง มีหยังแหน่มื้อนี้เมนูครับ มื้อนี้ตำบักหุ่งพี่น้อง นี่ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งกับขั่วหมี่ครับ ขั่วหมี่ บ้านเฮาว่าขั่วหมี่ครับ ผัดหมี่นะครับพี่น้อง ผัดหมี่ แล้วก็หัวหอยครับพี่น้อง หัวหอยเด้อ หอยเชอรี่ ผักกับเฮาก็มีกะหล่ำ มีผักสลัดครับพี่น้อง นี่กะหล่ำครับพี่น้อง หัวหอยครับพี่น้อง ขั่วหมี่นี่คู่กับตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำหมากสว่างนะพี่น้อง บักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาครับ ชิมก่อน มา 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 หิวแล้วครับ บ่าย 2 แล้วครับ ข้าวกินกับพี่น้อง ข้าวครับ มาครับพี่น้องมา นี่ อันนี้หอยครับพี่น้อง หอยเชอรี่ ต้มครับ ต้มสุกละ ต้มครับพี่น้อง กับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เด้อ บ่หลายแล้วพี่น้องเนาะ หิวละ มา มาพี่น้องมา ขั่วหมี่พี่น้อง กับตำบักหุ่งมันเข้ากันพี่น้อง ฝูงบินต่ำ เครื่องบิน เครื่องบินเขมรบ่ ผักพี่น้อง ผักกะหล่ำพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งมันจะเข้ากันครับพี่น้อง ยำกรอบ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 เลยพี่น้อง นี่ ในบ้านก็มีให้ครับพี่น้อง ต้มหอยเชอรี่ให้นำ นี่หอยนี่ คุยพี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง หอยใหญ่ๆ คุยเลยพี่น้องเนี่ย คุยตำบักหุ่ง ไปอยู่ครับ ผู้มีแข้ว ผู้มีแข้วแล้วเลยพี่น้อง บ่ได้กิน ขั่วหมี่หอมพี่น้อง หอมหอม แม่นไหม มันมีข้าวปุ้นก็ดีพี่น้อง แต่ว่าสู้นี่บ่ได้ ข้าวปุ้นพี่น้อง สู้ข้าวหมี่บ่ได้ มันเข้ากัน มันคุยตำบักหุ่งพี่น้อง บักพริกพี่น้องเอ้ย คันหิวเลยอะ กินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย คือข้าวเหนียวพี่น้อง ช้อนส้อม <coughs> งัดเลยพี่น้อง พี่น้องเนาะ งัดเลยครับพี่น้อง ข้าวหลามพี่น้อง พี่น้องกินแล้วบ่ครับ กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้วบ่ บักหอยแถวนี้ครับพี่น้อง เข้ากันพี่น้อง มันจะงุบงุบงุบพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ยิ้มรับสายสายกันเลย คุณผู้ชม พี่น้อง ขั่วหมี่ครับ เริ่มจาก มันขั่วหมี่ หมี่ขั่วครับ มาพี่น้องมา มาแล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ มันเห็นคลิปนี้แล้ว คันมักคันชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่สายด้วยนะครับเด้อ พ่อใหญ่สายกับยูทูบน้องใหม่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมครับ ก่อนจากก็อย่าลืมซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่สายด้วยครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ครับผม อีกคำหนึ่งครับ ครับ ครับ